สำหรับพอดแคสต์ใน อี พี นี้นะครับจะมาชวนคุยถึงเรื่องราวของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยพวกเขาเคยเกือบจะได้ครองโลกอินเทอร์เน็ตมาแล้วนะครับ นั่นก็คือบริษัท Yahoo นั่นเอง ให้ลองนึกย้อนกลับไปดูนะครับ Yahoo เคยเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ และเคยเป็นเว็บไซต์ที่มีคนเข้ามากที่สุดในโลกนะครับ หลายคนอาจจะนึกถึง Google หรือ Facebook ในปัจจุบัน แต่ถ้าย้อนกลับไปในยุคนั้นเนี่ย Yahoo คืออันดับหนึ่งตัวจริงนะครับ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือในช่วงปลายยุค เก้าสิบ บริษัทนี้เองเคยมีโอกาสซื้อ Google ด้วยเงินแค่ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ แต่พวกเขาเลือกที่จะปฏิเสธนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยถึงเรื่องราวการรุ่งโรจน์แบบสุดขีด และการล่มสลายที่น่าทึ่งที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์วงการเทคโนโลยีกันนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Monday นะครับ รายการที่จะมาคุย Case Study ทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับ อย่างที่กล่าวไปนะครับว่าวันนี้จะมาพูดถึงบริษัทอินเทอร์เน็ตที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุด ผมว่าหลายคนจินตนาการภาพของ Yahoo ในยุค เก้าสิบ ไม่ออกนะครับ ถ้าย้อนไปในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่อินเทอร์เน็ตมันยังเป็นเรื่องใหม่มากๆนะครับ ให้ลองจินตนาการโลกที่ไม่มี Google สมมุติเราอยากหาอะไรบนอินเทอร์เน็ตมันไม่ง่ายเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตมันเหมือนห้องสมุดขนาดยักษ์ที่ไม่มีบรรณารักษ์ไม่มีสันหนังสือไม่มีหมวดหมู่ มันยุ่งเหยิงไปหมดนะครับ และจุดเริ่มต้นของ Yahoo มันเรียบง่ายมากๆนะครับ เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด โดยนักศึกษาปริญญาเอกสองคนก็คือเจอรี่หยางและเดวิดฟิโล พวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะสร้างธุรกิจพันล้านเลยนะครับ พวกเขาแค่เจอปัญหาว่าเว็บไซต์ที่พวกเขาชอบเนี่ยมันกระจัดกระจายเต็มไปหมด พวกเขาเลยทำสิ่งที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือการสร้าง list หรือสารบัญ directory ของเว็บไซต์ที่พวกเขาชอบแบ่งเป็นหมวดหมู่ต่างๆ พวกเขาเรียกมันแบบง่ายๆและตรงไปตรงมานะครับว่า Jerry and David Guide to the World Wide Web จากนั้นก็ส่งให้เพื่อนดู เพื่อนก็ส่งต่อเพื่อนของเพื่อน ปากต่อปาก ในเวลาไม่นานเนี่ย Directory นี้เนี่ยก็มียอดเข้าดูหลายพันครั้ง แต่จุดเปลี่ยนที่แท้จริงของเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ เมื่อเว็บเบราว์เซอร์ที่ดังที่สุดในยุคนั้นอย่าง Netscape ที่ผมเพิ่งเล่าไปนะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่คนส่วนใหญ่ใช้เข้าถึงอินเทอร์เน็ต ได้เอาลิงก์ของเจอรี่และเดวิดไปใส่ไว้ในหน้าแรก โอ้โห แค่นั้นแหละนะครับ มันเหมือนเขื่อนทะลักเลยนะครับ ภายในไม่กี่เดือนเนี่ย Directory ของพวกเขาก็มียอดเข้าชมเป็นล้านครั้ง ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องดีใช่ไหมครับ แต่ว่ามันกลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเจอรี่และเดวิดนะครับ เพราะว่ายอดเข้าชมจำนวนมหาศาลหมายความว่าพวกเขาต้องลงทุนซื้อเซิร์ฟเวอร์เพิ่ม ต้องจ้างคนมานั่งคัดแยกเว็บไซต์ใหม่ๆ ที่คนส่งเข้ามาทุกวัน จากโปรเจกต์ที่ทำกันเล่นๆเพื่อความสะดวก กลายเป็นว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะครับ ถ้าจะไปต่อจริงๆเนี่ยก็ต้องทำเป็นธุรกิจเท่านั้น สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการตั้งชื่อนะครับ บริษัทจะใช้ชื่อคู่มือของ Jerry and David คงไม่ได้นะครับ พวกเขาเลยไปเปิดพจนานุกรมในตอนนั้นนะครับ และไปเจอคำว่า Yahoo ซึ่งในพจนานุกรมมันมีความหมายว่า คนหยาบคายไร้อารยธรรมหรือคนโง่ พวกเขาคิดว่ามันตลกดีนะครับ และมันให้ความรู้สึกสนุกไม่ซีเรียส ซึ่งตรงกับสิ่งที่พวกเขาเป็น ชื่อก็เลยถูกใช้มาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ และพอเป็นธุรกิจเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วมันจะทำเงินยังไงนะครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าในยุคที่คนยังสับสนกับอินเทอร์เน็ต Yahoo คือประตูบานแรกที่ทุกคนต้องผ่านนะครับ เมื่อเว็บไซต์มีคนเข้าเว็บเป็นล้านล้านคนต่อวัน บริษัทต่างๆเนี่ยก็ยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อพื้นที่โฆษณา หรือที่ตอนนี้ก็คือ Banner Ads นั่นเองนะครับ บนหน้าเว็บของ Yahoo แต่ทีม Yahoo ฉลาดกว่านั้นนะครับ พวกเขามีข้อมูลในมือว่าคนคลิกเข้าหมวดหมู่อะไรมากที่สุด เว็บไซต์ไหนฮิตที่สุด พวกเขาเลยเกิดความคิดว่าทำไมพวกเขาต้องส่งคนไปที่อื่นด้วย ยกตัวอย่างนะครับ พวกเขาเห็นว่าคนชอบเข้าเว็บ chat room มากนะครับ Yahoo ก็เลยสร้าง Yahoo Chat ขึ้นมาเองซะเลย คนชอบดูการเงิน Yahoo ก็สร้าง Yahoo Finance คนชอบกีฬาก็มี Yahoo Sport พวกเขาสร้างบริการของตัวเองแทบทุกอย่างทั้งช้อปปิ้ง แชร์ไฟล์ เกม ข่าว โครงสร้างองค์กรของ Yahoo ตอนนั้นน่าสนใจมากๆนะครับ พวกเขาจ้างคนเยอะมากๆ และแบ่งเป็นทีมผลิตภัณฑ์ย่อยๆ หลายร้อยทีม แต่ละทีมมีหัวหน้าที่ทำตัวเหมือน ซี อี โอ ของสตาร์ทอัพเล็กๆ พูดง่ายๆก็คือ Yahoo ไม่ใช่บริษัทเดียว แต่เป็นกลุ่มก้อนของสตาร์ทอัพที่แข่งกันสร้างบริการใหม่ๆ ภายในปี สองพัน เพียงแค่ หก ปีหลังจากก่อตั้งนะครับ Yahoo มีผลิตภัณฑ์และบริการที่แตกต่างกันถึง สี่ร้อย อย่างนะครับ ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ทั้งวัน โดยไม่ต้องออกจาก Ecosystem ของ Yahoo เลย Directory ที่เป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยกลายเป็นแค่ส่วนเล็กๆที่สร้าง traffic ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด ณ จุดนั้นเนี่ย Yahoo ไม่ใช่เว็บ Directory อีกต่อไปแล้วนะครับ แต่ Yahoo คืออินเทอร์เน็ตเลยก็ว่าได้ในยุคนั้นนะครับ และนี่คือจุดสูงสุดของเรื่องนี้นะครับ ในปี สองพัน Yahoo มีมูลค่าตลาดหรือ Market Cap สูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ เป็นบริษัทอินเทอร์เน็ตที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ในขณะที่พวกเขากำลังฉลองความสำเร็จ ก็มีนักศึกษาสองคนจากสแตนฟอร์ดเหมือนกัน เดินเข้ามาพร้อมกับสตาร์ทอัพเล็กๆของตัวเอง และเสนอขายธุรกิจนี้ให้ Yahoo ในราคา หนึ่ง ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นเงินที่น้อยมากๆนะครับสำหรับยักษ์ใหญ่อย่าง Yahoo แต่ตอนนั้นเนี่ย Yahoo กลับตอบปฏิเสธไปนะครับ และโชคร้ายมากๆ ที่บริษัทเล็กๆนั้นเนี่ยมันดันชื่อว่า Google ซึ่งการตัดสินใจครั้งนั้นเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาล ไม่นานหลังจากนั้นนะครับ วิกฤตฟองสบู่ ดอทคอม ก็แตกในปี สองพัน ราคาหุ้นบริษัทเทคโนโลยีก็ร่วงระนาวนะครับ Yahoo ก็โดนผลกระทบหนักมาก นักลงทุนหมดความมั่นใจ บริษัทที่เคยลงโฆษณากับ Yahoo ก็ลดงบ หรือไม่ก็ล้มละลายไปเลยนะครับ ที่แย่กว่านั้นก็คือโลกอินเทอร์เน็ตมันใหญ่ขึ้นทุกวัน การใช้คนมานั่งอัปเดต Directory แบบเดิมเนี่ย มันไม่มีประสิทธิภาพอีกต่อไปนะครับ และ Google ก็ได้สร้างระบบที่ดีกว่ามากในการค้นหาขึ้นมา Yahoo รู้ตัวนะครับว่าผู้ใช้ของพวกเขากำลังหนีไป Google พวกเขาตัดสินใจทำสิ่งที่ช็อกโลกในตอนนั้นนะครับ เพราะว่าแค่ไม่กี่ปีหลังจากปฏิเสธที่จะซื้อ Google พวกเขากลับไปหา Google เพื่อทำข้อตกลงขอนำระบบค้นหาของ Google มาใช้ในเว็บไซต์ของ Yahoo แนวคิดของ Yahoo ในตอนนั้นก็คือ พวกเขายังอยากให้คนเข้าหน้าแรกของ Yahoo เหมือนเดิม แล้วค่อยมาค้นหาผ่าน Google ที่อยู่ในเว็บ Yahoo อีกที แต่ก็ต้องบอกว่าการตัดสินใจครั้งนี้ในระยะยาวมันคือหายนะนะครับ ผู้ใช้ Yahoo ได้ลองใช้ Google Search แล้วก็ชอบมากๆ มันกลายเป็นการโฆษณาให้ Google ไปแบบฟรีๆ แถม Google ยังมีโมเดลธุรกิจที่ดีกว่านะครับ Yahoo หาเงินจาก Banner Ads ซึ่งคนเริ่มไม่สนใจแล้วในตอนนั้น แต่ Google หาเงินจาก Search Ads ที่ใช้อัลกอริทึมจับคู่โฆษณาให้ตรงกับสิ่งที่คนค้นหาพอดี ซึ่งมันตรงจุดกว่า มีประสิทธิภาพกว่า และทำกำไรได้มากกว่ามหาศาล Google นำเงินกำไรเอาไปลงทุนต่อ ไปทำดีลให้ตัวเองเป็นหน้าแรกของเบราว์เซอร์อย่าง Firefox ยิ่ง Google ใช้เงินโปรโมท พวกเขาก็ยิ่งได้กำไรกลับมานะครับ Yahoo เริ่มรู้ตัวว่ากำลังพ่ายแพ้ พวกเขากลับไปหา Google อีกครั้ง เพื่อพยายามขอซื้อกิจการอีกครั้งนะครับ ตอนนั้น Google บอกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ Yahoo ตกลงนะครับ แต่พอจะจ่ายเงินจริง Google ปรับราคาเป็น สามพัน ล้านและ ห้าพัน ล้าน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันสายเกินไปแล้วนะครับ เพราะ Google ก็เติบโตอย่างรวดเร็วมากๆ ดีลนี้มันจึงไม่เกิดขึ้น Yahoo เลยถอด Google ออกจากเว็บ แล้วพยายามสร้าง Search Engine ของตัวเอง แต่สงคราม Search War มันจบไปแล้วนะครับ Yahoo แพ้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อการค้นหาก็แพ้ Directory ก็ล้าสมัย Yahoo เลยต้องเดิมพันกับบริการอื่นๆที่พวกเขาสร้างไว้ และโอกาสทองครั้งที่สองก็มาถึงในปี สองพันหก ทีมผู้บริหาร Yahoo นัดเจอกับผู้ก่อตั้ง Facebook ที่ชื่อ Mark Zuckerberg และตกลงดีลกันได้ว่า Yahoo จะซื้อ Facebook ในราคา หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ จริงๆแล้วเนี่ย มาร์คไม่อยากขายนะครับ แต่บอร์ดบริหารและนักลงทุนกดดันว่าถ้า Yahoo เสนอ หนึ่งพัน ล้าน ต้องขายสถานเดียว แต่แล้วในนาทีสุดท้ายนะครับ Yahoo กลับพยายามที่จะกดราคา พวกเขาเสนอดีลแค่ แปดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์แทน แหล่งข่าววงในหลายแห่งบอกว่าผู้บริหาร Yahoo ในตอนนั้นคือ เทอร์รี่ เซเมล พยายามต่อรองราคาลงเพราะหุ้นของ Yahoo กำลังตก เขาคิดว่าตัวเองถือไพ่เหนือกว่านะครับ กลยุทธ์นี้เนี่ยส่งผลร้ายแรงนะครับ ซักเกอร์เบิร์กออกจากห้องประชุมด้วยความดีใจ เพราะบอร์ดบอกว่าถ้าเสนอ หนึ่งพัน ล้านถึงต้องขาย แต่ในเมื่อ Yahoo เสนอน้อยกว่า เขาก็เลยปฏิเสธดีลนี้ และได้บริหาร Facebook ต่อไป Yahoo พลาดบริษัทที่ปัจจุบันมีมูลค่าเป็นล้านล้านดอลลาร์นะครับ เพียงเพราะพยายามจะประหยัดเงินไม่กี่ร้อยล้านดอลลาร์เท่านั้น เรื่องที่น่าตลกก็คือ Yahoo ซื้อกิจการไปเป็นร้อยร้อยบริษัทนะครับ รวมถึงการซื้อกิจการ broadcast dot com ที่ราคาสูงถึง ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นการลงทุนที่ล้มเหลวได้ไปทั้งสิ้นนะครับ แต่พวกเขากลับปฏิเสธ Google และ Facebook แถมยังพลาดดีลอย่าง eBay และ YouTube อีกด้วยนะครับ ซึ่งถึงจุดนี้เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่า Yahoo พวกเขาล่มสลายเพราะคู่แข่งจากภายนอก แต่เหตุผลที่สำคัญที่สุดมันคือความยุ่งเหยิงที่เกิดขึ้นภายในมากกว่านะครับ มันมีเอกสารฉบับหนึ่งที่ดังมากในบริษัทมันหลุดออกมาข้างนอกที่ชื่อว่า The Peanut Butter Manifesto เขียนโดยผู้บริหารระดับสูงคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Brad Garlinghouse เขาเปรียบเปรย Yahoo ว่ากำลังทำตัวเหมือนการทาเนยถั่ว คือพยายามทาเนยถั่วบางๆให้ครอบคลุมขนมปังทั้งแผ่น ผลก็คือไม่มีส่วนไหนที่อร่อยเลยนะครับ Yahoo พยายามที่จะทำทุกอย่าง จนกลายเป็นไม่โฟกัสอะไรเลยนะครับ มีอีกตัวอย่างที่เจ็บปวดมากๆนะครับ ในงานสัมมนาของบริษัท พนักงานถูกขอให้เขียนคำที่นึกถึงเป็นคำแรกเมื่อได้ยินชื่อบริษัทคู่แข่ง พอพูดว่า Google ทุกคนก็เขียนว่า Search หรือการค้นหา พูดว่า PayPal ทุกคนก็เขียนว่า Payment หรือการชำระเงิน พูดว่า eBay ทุกคนก็เขียนว่า Auction หรือการประมูล แต่พอถึงคิว Yahoo ทุกคนเขียนคำที่แตกต่างกันไปหมด ไม่มีใครในบริษัทรู้ด้วยซ้ำนะครับว่าตัวตนของ Yahoo คืออะไร หรือกำลังพยายามจะเป็นอะไรกันแน่ โครงสร้างองค์กรแบบสตาร์ทอัพย่อยๆที่เคยทำให้เติบโตได้รวดเร็ว ตอนนี้มันกำลังฆ่าบริษัทนะครับ ทีมต่างๆไม่คุยกันทำงานซ้ำซ้อนกัน เช่น Yahoo ซื้อเว็บแชร์รูปอย่าง Flickr มา แต่ก็ยังมีทีมที่ทำ Yahoo Photo ซึ่งทำเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ ผลิตภัณฑ์แต่ละตัวก็ใช้โค้ดคนละชุด ดีไซน์คนละสี ไม่มีการเชื่อมโยงกันเลย แต่ท่ามกลางความโกลาหลนี้เนี่ยในปี สองพันแปด Yahoo ก็ได้รับโอกาสครั้งสุดท้ายในการรอดชีวิต Microsoft ที่เป็นยักษ์ใหญ่ในตอนนั้นเนี่ยเสนอขอซื้อ Yahoo ทั้งบริษัทในราคาสูงถึง สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ เหตุผลที่ Microsoft อยากซื้อก็เพราะพวกเขากลัว Google ว่าจะทรงพลังเกินไป และคิดว่าการรวมพลังกันคือทางรอด ตอนนั้น Yahoo ทำยังไงนะครับ พวกเขาปฏิเสธข้อเสนอโดยบอกว่าราคานี้เนี่ยประเมินศักยภาพของ Yahoo ต่ำเกินไปนะครับ แต่เพียงไม่กี่เดือนหลังจากนั้นเนี่ยราคาหุ้นของ Yahoo ก็ดิ่งลงเหว มูลค่าบริษัทเหลือแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ มูลค่าไม่ถึงหนึ่งในสามของที่ Microsoft เสนอซื้อเลยด้วยซ้ำนะครับ และสิ่งที่ตอกย้ำความล้มเหลวก็คือการเปลี่ยน ซี อี โอ บ่อยมากๆนะครับ Yahoo เปลี่ยน ซี อี โอ ห้า คนในรอบ หก ปี ทั้ง Terry Semel เจอรี่หยาง แคโรล บาส สกอตต์ ทอมสัน และคนสุดท้ายก็คือ Marissa Mayer ในปี สองพันสิบสอง ไม่มีใครตกลงกันได้ว่าใครควรจะนำทัพ พอคนใหม่เข้ามาผลงานไม่ดีในเร็ววันก็โดนไล่ออก แล้วก็หาคนใหม่วนไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ว่ากันว่าแคโรล บาสถูกไล่ออกผ่านทางโทรศัพท์ ส่วนสกอตต์ ทอมสันก็อยู่ได้ไม่กี่เดือนเพราะมีปัญหาเรื่องวุฒิการศึกษาปลอม บริษัทไม่มีวิสัยทัศน์ระยะยาวเลยนะครับ มีรายงานว่า Yahoo เปลี่ยนพันธกิจของตัวเองไปอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ครั้ง และเมื่อโลกเปลี่ยนเข้าสู่ยุค mobile Yahoo ก็ปรับตัวไม่ทันนะครับ แอปพลิเคชันของพวกเขาเนี่ยแย่มากๆ เมื่อเทียบกับคู่แข่ง บริการที่เคยฮิตอย่าง Yahoo Mail ก็เริ่มสูญเสียผู้ใช้ เพราะคนหันไปใช้แอปอีเมลอื่นบนมือถือแทน ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังนำระบบประเมินผลงานภายในที่เรียกว่า Quarterly Performance Review หรือ คิว พี อาร์ มาใช้ ซึ่งบังคับให้ผู้จัดการต้องให้เกรดไม่ผ่านกับพนักงานในทีมตัวเองในสัดส่วนที่กำหนดไว้ แม้ว่าทั้งทีมจะทำผลงานได้ดีก็ตามนะครับ แนวคิดนี้ก็คือการคัดคนไม่เก่งออก แต่ผลลัพธ์ก็คือมันสร้างวัฒนธรรมการเมืองที่ทุกคนกลัวการโดนแทงข้างหลัง และไม่มีใครอยากร่วมมือกันทำงานนะครับ ท้ายที่สุดเหตุผลที่ Yahoo ล่มสลาย มันก็เรียบง่ายมากๆนะครับ Yahoo คือตัวอย่างคลาสสิกของคำว่ารู้ทุกอย่างแต่ไม่เชี่ยวชาญสักอย่าง ในยุคแรก Directory ของพวกเขาเนี่ยแก้ปัญหาได้จริงนะครับ แต่พอยุคสมัยเปลี่ยนไปพวกเขาพยายามทำ สี่ร้อย อย่างให้ออกมาแบบงั้นๆนะครับ แต่ไม่มีอะไรเลยที่มันดีที่สุด Yahoo Shopping ก็แพ้ Amazon Yahoo Messenger ก็แพ้ WhatsApp Yahoo Mail ก็แพ้ Gmail Yahoo Answer ก็แพ้ Quora บริษัทอื่นโฟกัสทำสิ่งเดียวให้ดีที่สุด ก่อนจะขยายไปทำอย่างอื่น แต่ Yahoo พวกเขาไม่มีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนเหลืออยู่เลยนะครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด บริษัท Verizon ก็เข้ามาซื้อ Yahoo ในราคาเพียง สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ น้อยกว่าถึง หนึ่งในสิบ ของที่ Microsoft เคยเสนอไว้นะครับ แต่สุดท้าย Verizon ก็ฟื้นฟูไม่ไหวและขายต่ออีกทีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แน่นอนนะครับว่า Yahoo ทุกวันนี้ก็ยังทำเงินได้นะครับ Yahoo Mail ก็ยังมีคนใช้ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะคนเหล่านั้นสมัครอีเมลไว้นานแล้ว และแค่ยังไม่อยากเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่น จากราชาแห่งโลกอินเทอร์เน็ตมูลค่าแสนล้าน สู่บริษัทที่ถูกลืม เรื่องราวของ Yahoo เนี่ยมันสอนให้รู้นะครับว่าการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพียงไม่กี่ครั้ง ความลังเลไม่เด็ดขาด ความหยิ่งผยอง และการขาดวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน มันสามารถทำลายจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดลงได้ในเวลาเพียงไม่กี่ปี สำหรับเรื่องราวของ Yahoo ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับพอดแคสต์ใน อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Investopedia Business Insider TechCrunch Forbes และ Wikipedia สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจ เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอด ที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ